ตอนนี้นะคะทางเกม Arena Breakout เนี่ยก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นก็คือศึกประชันฝ่ายนั่นเองนะคะโดยที่เราเนี่ยจะต้องเลือกฝ่ายนะคะก่อนที่เราจะเลือกฝ่ายได้เนี่ยนะคะอันดับแรกเนี่ยนะคะเราต้องมาทำภารกิจนะคะของสองสายข่าวใหม่นั่นก็คือเคล่าบราวน์นะคะกับอังเดรนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละสายข่าวสองคนนี้นะคะเขาจะมี quest แล้วก็ภารกิจให้เราไปทำนะคะโดยที่ภารกิจส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ใน map ใหม่ก็คือ map ที วีนั่นเองเนาะก็คือเป็นการยิงบอสยิง bot นะคะหรือไปส่งของต่างๆหรือไปสำรวจของต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งเราก็ทำเนี่ยนะคะพอเราทำเสร็จแล้วครบแล้วทุก quest นะคะเมื่อครบทุก quest ทั้งสองคนนะต้องทั้งสองคนนะคะเราถึงจะเลือกฝ่ายได้นะคะซึ่งเราเนี่ยก็เลือกเป็นฝ่ายอังเดรนั่นเองนะคะเพราะว่าเราอยากเล่นกรอซ่านั่นเองแต่ถ้าใครเนี่ยเนี่ยค่ะที่แบบว่าอยากเล่นฟาร์มาร์เนี่ยก็สามารถเลือกฝ่ายได้พอเราเลือกฝ่ายแล้วก็ยังไม่สามารถซื้อปืนได้นะทุกคนเพราะ quest เนี่ยกว่าจะมาก็คืออีกหนึ่งเดือนเลยเนาะนะคะและอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า map ที วีเนี่ยเป็น map ที่อันตรายมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็น gameplay นะคะเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไลฟ์วิ่งในการวิ่ง quest วิ่งภารกิจของ map ที วีนั่นเองนะคะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout อยู่ เราขอแนะนำร้าน แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยเพราะใช้แค่เพียงเลข ยู ไอ ดี เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม หรือแอด Line ไปที่ แอท แอปเปิ้ลมิ้นท์ มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
เราขอแนะนำหนึ่งอย่างนะคะกับการทำ quest หรือภารกิจของสายข่าวใหม่เนี่ยนะคะใน
ภารกิจ นี่ไงลงจากรถนี่ไงที่จอดรถ พื้นที่โกดังสถานีโทรทัศน์เครื่องดื่มรังสิต
map ที วีเนี่ย เราต้องเอาชัวร์นะทุกคนเพราะว่าค่าเข้าค่อนข้างที่จะสูงหรือทุกคนเนี่ยสามารถไปวิ่งใน
เครื่องดื่ม ตรงสามนี่
map ที วีเล็กก็ได้นะคะที่ค่าเข้า
โอเคดูก่อน
สามหมื่น เนาะโดยที่อันนี้เนี่ยเราวิ่งแล้วก็ทำ quest ใน map ที
หรือเองยิงวะ
วีปกตินะคะคือค่าเข้า
เนี่ยห้องห้องสัมภาษณ์ห้องสัมภาษณ์
แปดหมื่น เนาะดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องการที่จะ
เดี๋ยวละ
เอาน้องอยู่ฝั่งนู้น
เล่นเอาชัวร์นะคะก็ให้สังเกตไลน์วิ่งของเราดีๆเนาะนะคะพยายามวิ่งในจุดที่แบบว่า
แต่นี่ของเครื่องดื่มตรงนี้ แต่ข้าอยากทำของผู้ชายให้เสร็จมากกว่า
เราก็ต้องไปขาย
เราจะไม่โดนลูดได้ง่ายๆนะคะวิ่งตามเราก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าคลิปนี้
ไอ้ผู้ชายต้องไปเช็คตรงนู้น ตรงนู้น
สามที่
ออกไปอาจจะมีคนไปดักก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันเนาะทุกคน
ใช่แต่เราเราไปเช็คห้องพยาบาลแล้วมั้ง
แค่เดินผ่านแค่เดินผ่านก็ได้
เราออกไปแล้วเราวิ่งปึ๊บปึ๊บนี่ออกไปนี่ใช่ไหมเอ๊ะก็วิ่งเข้านี่แล้วก็เข้านี่เข้าที่จอดรถแล้วก็ออกนี่ออกนี่เข้านี่ดูนะปั๊บแล้วก็วิ่งล็อบบี้ปั๊บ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 แล้วเข้านี่แต่ระวังมุมกินขาตรงนี้หนึ่งที่ใช่ไหมหรือเราจะหลบเข้านี่เลยก็ได้ปั๊บแล้วก็ออกนี่ปั๊บปั๊บปั๊บเอ๊ะแล้วก็ไปนี่ปั๊บปั๊บเข้านี่ปั๊บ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 ถึงทีนี้เราก็วนมานี่ปั๊บวิ่งออกมาออกมาทางยาวขาวแล้วเข้าประตูเนี่ยสุดยอดครบเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปกดสวิตช์ตรงนี้แล้วเปิดเซฟตรงนี้เสร็จแล้วก็ออก
ไปตรงนู้นก่อนใช่ไหม อือฮะ
แค่เราไม่เถียง
ไปอีกลงไปอีกเหรอ
เดินยาวเดินยาว เดินยาว
เข้าห้อง
ห้องระวัง มุม ปั๊บ
ขวาขวา
ปั๊บปั๊บ โอเคแตะแล้ว
อ่า ยังไงต่อครับ
ครับ ออกมา
ก็ออก
ออกมานี่
แล้วก็ต้องกินน้ำหนึ่งอืด
มา ออกมานี่ ปั๊บ เดี๋ยว
เลี้ยว
จังหวะนี้ ระวัง ข้างหน้า อันตราย เฮ้บ
เดิน
มีเสียง ข้างบนหัว
ครับผม รอนี่
ใช่ เสียงบนหัว คือเสียงสวรรค์ มันเข้าห้องไปแล้ว แล้วเราวิ่งออกนี่
เรื่องของมัน เรามาทำสิ่งที่เราควรทำเฉย
ข้าล็อกอยู่ นายพลวิ่งมา ปั๊บเดลต้านำต่อ
ๆเรียบร้อย
เฮิบ โดดเช็ค ดูมุม เฮิบเฮิบ เคลียร์
ไปไป move move enemy ใกล้ถึงแล้วเลี้ยวซ้าย
เฮิบเฮิบ
เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เคลียร์
หลงใช่ไหม
เฮิบ
อ้าวไม่เด้ง
เคลียร์ ข้าขอเปิดเทป อัพ เดลต้าขอเปิดเทปครับ
แล้วกูไม่เด้งอ่ะ เออเฮีย แล้วไงต่อออกไปปึ๊บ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 
เฮ้ย ไม้เท้าทอง
โอเค
นี่พี่วิ่งวิ่งวิ่งอะไรวิ่งทีวีเหรอทีวี
คนยิงก็วิ่งทีวีกันน้อง
ทีวี
เขาไม่วิ่งหรอก กาก
ไปส่งเกาะกับอาหารหมา
ไป เฮิบ
พอออกไปแล้วหันขวานิดนึง
เรียว
ระวังข้างบน
ปั๊บ
โอ้ โล่งจัง
วิ่งไปจะถึงเลย
เออแล้วก็
เปิดประตูเข้าห้องสัมภาษณ์
เข้าซ้ายขวา
ยึบ
ปิด เพาะพี่ท้อง
อ้าว ผิดห้อง ขอโทษครับ
<laughs>
ผมออกข้างหลังได้ไหม ออกข้างหลังก็ได้นะ
ได้ปะลองดูไปไปไป
เปิดประตู เอ๊บ
เปิดออก มีคนดักปึ้ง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 
นี่ ล็อกอยู่ครับ ผมล็อกอยู่
เข้าห้องนี้
มันน่าเปิด ปิดห้อง
อ่า
อยู่ตรงไหน
มาภารกิจ
มันให้ไปวางตรงไหน
อยู่ตรงนี้หนึ่ง อ่าตรงนี้หนึ่ง
วาง ไบโอ
เรียบร้อย
เสร็จสิ้นครับ
อีกอันหนึ่งตรงนี้
ข้างหลัง
อ่าวาง
วางครับ
อ่ามีคนกดลิฟต์
มีคนเปิดลิฟต์ แต่ครับ
ทางแม่ง <laughs> แล้วไงต่อ
แล้วก็
ไปแว็บเปิดเซฟ
เราจะไปแวะเปิดเซฟแป๊บนึงนะผมขอย้อนกลับไปห้องเมื่อตะกี้แป๊บ
โอเคครับ
โอ้ยกุญแจอะไร
ฮะ
เฮ้ย กูกิ๊กเลย ไม่ได้เปิด
เซฟหมา <laughs>
ม่วงเต็มสกรีน ขาดทุนครับ
เหลืออีกภารกิจเดียวเป็นภารกิจที่น่ากลัวที่สุด
อืม อุ้ยนี่ไง อ๋อ ใจเกือบตาย
ใจเกือบตาย <laughs> รู้ได้ไงว่าใจเกือบ
ใจเกือบวายตาย มันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ที่วางภารกิจ
นี่นี่ตรงนี้เลย
โอ้แล้วมาวางตรงนี้นะ
เราได้เห็นหน้ามาแล้วเห็นหน้า ข้าข้าว่ามันสวยอะข้าเห็นแค่เงาก็รู้แล้วว่าต้องสวย
โอ้ลืมไปเข้าคนกูอยู่
อืม
ไอ้เหี้ย
ตาย
ระเบิดตามแม่งไอ้เหี้ย
ตาย
ออกไหม
ออกนะถ้าออกนะ
เอาไงดี
เองจะเอามันเหรอ
ข้ายิงมันตายแล้วอะ
เกือบตายแล้วมันมันต้องยิงฆ่าคนเดียวด้วยวะ
มันยิงขาใช่ไหม
เออ นี่กูยืนตั้งนานไม่โดน กูอีกแล้ว เหี้ยแปลกๆแล้วกิน
เฮ้ยภารกิจมีใกล้เราตรงนี้เดี๋ยวนะ ห้องหน้าเลย เอ้า ข้างบนเหรอ
เดินไปอีกเดินไป
บนหัวเหรอวะ
นี่ไง
ไหนนี่ อ๋อกองเอกสารโอ้
เอ็งเก็บยัง
เก็บละ แล้วคือมันเก็บแล้วมันต้องออกได้ด้วยอ่ะต้องเอาเข้าเซฟละ
อืม เสียงใครวะแก๊กนึง มาเช็คนี่กับข้าได้ปะ
ตรงไหน ได้ได้แต่ตรงไหน
ดีนะไอ้ตุก ไม่ใส่ห้าแม่งน็อกไปได้
ข้างในห้อง ข้างในห้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้นะ
ระเบิดแป๊บนึง เอาเอาให้มันเจ็บก่อน
ทักห้านะ
สามสองหนึ่ง ค่อยๆ
ตาย อ่ะอีกตัวเดียวเว้ย
และแน่นอนค่ะว่าในขณะที่เรากำลังมาเปิดเซฟเพื่อที่จะวางของแดงสักชิ้นหนึ่งในชีวิตเนี่ย
มันมีดักอีกหรือเปล่าเนี่ย
ระวัง
นะคะ คือซีซั่นนี้ของแดงออก น้อยมากนะคะสำหรับเรานะ
ไอ้ตูน
มึงรู้ศพไปแล้วนะตอนนั้น
มึงรู้ไอ้หลังที่เก็บก่อนกูวะ
ก็ได้มีตัวนะคะกำจัด
เข้ากันนี้
รู้ในรู้ใน
ตี้เราไปซึ่งเขามาจากไหนไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าเซตเบิ่มมากนะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ กำลังจะวิ่งไปยิงไอตัวที่ยิงเพื่อนเราตายนะคะแต่ไอตัวนี้มายังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ใต้ไหนเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ตกใจอยู่นะคะแต่ก็คือไม่ได้แบบสบถหรือว่าอะไรนะคะก็ถึงเวลาที่มา
ตายเลยถ้าตายจากไหนไม่รู้เนี่ย
ในห้องไหน
จัดการไอตัวที่ยิงเพื่อนเราแล้วนะคะใครหน้าไหนมันกล้ามาทำเพื่อนเรา
นี่นี่นั่นแหละห้องที่ตัววิ่งไปนะ ห้องอากาศอากาศ
เรียบร้อยค่ะม่องเท่งไปนะคะตอนแรกก็กะว่าจะมาทำภารกิจสายข่าวนะคะแต่ก็คือดันเอ่อได้ออกแบบอิ่มๆก็ถึงเวลาที่จัดของให้ทุกคนดูนิดๆหน่อยๆนะคะอาจจะจัดของไม่เก่งแล้วก็ไม่เป็นนะคะตอนนี้ก็พยายามที่จะพัฒนาอยู่นะคะยังไงก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะพยายามจัดของให้ดีที่สุดแล้วนะทุกคน และแน่นอนค่ะว่าถ้าไม่มีการดักเนี่ยนะคะแน่นอนว่าคุณมาไม่ถึงแบบทีวีนะคะแบบว่าถ้าไม่โดนตัวที่แบบรอดักทางออกยิงตายเนี่ยนะคะแสดงว่าคุณมาไม่ถึงและเกมนี้เนี่ยมันก็มีนะคะตัวที่ดักรออยู่นะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะออกตรงรถลงรถตรงนี้เนาะแต่ว่าก็มีตัวดักอยู่ข้างบนชั้นสองนั่นเอง
นี่ไงตกตายอยู่ข้างบนปะ เปิดห้องดิตูนเปิดห้อง เปิดห้อง ห้องนี้ห้องนี้
เกมนี้ก็ออกไปได้อย่างปลอดภัยนะคะกะว่ามาทำสายข่าวชิวๆแต่ดันอิ่มซะงั้นนะคะอ่ะมาดูอีกเกมนึงนะคะเป็นเกมเพลย์สายข่าวเหมือนกันเนาะนะคะมาวิ่งสายข่าวแล้วก็มีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวทุกคนไปดูกันดีกว่า
ใช่ละน่าจะมีคน บอทหรือเปล่าวะบอทน่าใช่วิอะ
อืมบอดห้องนั้นใช้เวทบ่อย
มาเข้าไปอีกสองตัวอ่ะเราก็จะหลุดพ้นจากปืนนี่
อ่า แล้วมึงมีมาเยอะๆทำไมวะ ไม่เห็นห้องหน้าเรา ฝั่งเควสนี่ ใช่หรือไม่
ส่วนซ้ายฮึบ
แก๊กแก๊กก่อนแฮกแฮก อืม
ข่าวอย่างงี้ไม่ต้องซื้อ
เอ็งมาดูดิเทปแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะอ่ะให้เปิดก่อน มีคนมาไปแล้ว
ตรงนี้ป้าภารกิจ
นะภารกิจ
มาส่งก่อน
ที่อยู่ตรงไหน
ล็อกให้
ตรงไหนอะ
ข้างบนหัวป่ะ
ตูน ตูน
ในห้อง
กูว่าภารกิจเราอ่ะภารกิจเรามันอยู่ตรงห้อง safe บีเว้ย safe การ์ดเหลืองอ่ะ
ไหนมาวะ
ระวังด้วย
แล้วของเรา
ของเราอยู่ข้างบนแน่เลยว่ะปูนี่ ลองดูวะ
เอ้ย เอ้ย
หรือไป
เอ้า
ขึ้นรถแล้วก็มองไปห้องพยาบาล
ข้างบนเหรอ
เรา
ข้างบนเหมือนมีคนด้วย
ข้างบน ภารกิจมันชอบวนเวียน
โอ้แล้วลาดอีกอ๋อไม่ลาดโอเคกูได้
เห็นไหมคะทุกคนการฟังเสียงเนี่ยแล้วก็แยกเสียงเนี่ยสำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาในตี้หนึ่งเนี่ยมันต้องมีสักคนหนึ่งที่ฟังเสียงเป๊ะๆแล้วก็แม่นๆนะ
เองข้าบอกแล้วอยู่นี่
อ้าวในที่สุดก็ภารกิจก็จบ
คะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีคนดักค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วการที่เขาดักเนี่ยเขาขยับน้อยมากจริงๆนะคะแล้วหลายๆเกมเราก็พลาดเหมือนกันเนาะแต่เกมนี้เนี่ยเราไม่พลาดนะคะเพราะว่าแบบเรามันขั้นเทพในการฟังเสียง
ข้าบอกแล้วว่าข้า หูฟังแม่นมาก พูดพาข้าไปจบ
ของไม่เหลือแล้วนะต้องเล่นให้ค่าแล้วนี่
อยู่แล้ว
ข้าไม่ได้ถือกระ
มันมีสองอันนี้
ข้าไม่ได้ถือกระเป๋า
เอ้าเรามาเอา เอา
ข้าก็ว่าทำไมกูส่งไม่ได้วะ
เอา จะทำให้กิจที่เสร็จไหมถ้าเกิดเสร็จเองต้องวิ่งนะไม่ค่า
แล้วก็ อันนี้ ไปที่ห้องผู้อำนวยการกู้
เหลืออาหารละ
กู้คืนระบบอาหารอยู่ไหนวะ
ใช่ปะเหลืออาหาร น่าจะอยู่สักห้องหนึ่งอะที่มัน mark อะ
นู่นห้องพยาบาล
ไม่เสียงวะ กูรู้แล้วแม็กเบียดมึงมันเหลือน้อยใช่เหรอ กูเห็นมันขึ้นเครื่องหมาย
เอ๊ะ ตายปะ
ตายตายตาย อืมไม่รู้เหรอเปล่า
ด่ากู
เปิดเปิดประตูให้ข้าได้ปะ
เอ๊ะทำอะไร
เปิด ปลาปลาเปิดได้ปะวะ หลบนะปิด
เออข้าขอเก็บหน่อย
ตัวนึง
ไป
เยอะ
โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้
โอ้
อะไรวะเนี่ยศพฟรีโอ้
เราเราส่งภารกิจกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราไม่ได้ส่ง
เออ กู้คืนอยู่ข้างนอก
ส่งภารกิจกันเดี๋ยวา
เสียงใครทิ้งอะไรวะ ให้มันข้าขอปิดก่อน น่ากลัว
ส่งส่งกูคืนแล้ว
โอ
มาแล้วปะ
้ มาแล้ว กูคืนไฟอีกมีเสียงวิ่งนะบูริส
มืดเออ
บูริส ตรงนี้ช่องยาว ร้อยเปอร์เซ็นต์
เปิดให้ค่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาวใกล้ยาวไกล <laughs> ยาวไกลยาวไกล แป๊บหนึ่ง เอ๊ะหรือห้องเซฟวะ
อือฮึ
เฮ้ยยาวใกล้แล้ว อันนี้ยาวใกล้แล้ว
เปิดเปิดเปิดเลยไหม
แป๊บหนึ่ง เอานะหนึ่งสองสาม
เออ เอา <laughs> ไม่มีผู้ใดเลย
มี เสียงมันขยับอยู่ภูริศ
ไม่มีผู้ใดเลย
มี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 มันมีเสียงใกล้ๆตรงนี้เลย
ข้าเชื่อว่ามีเพราะข้าก็ได้ยินแต่มันอยู่ไหนดิ
ข้างนอกไง ยาวใกล้ยาวไกลยาวไกล
มันมีกฎที่นี่ไหมวะ
ไม่ตาย
เอา
ข้างใน เปิดประตู
นอกก่อน
อีกตัว มีสองตัว
พี่กระสุนพี่หมดนะ
จับไปข้าหน่อย
เว้ย
มันตายแต่เพื่อนมันเหลือแน่นอนตรงนี้เลย
สร้างเทนอ
แถวแถวนี้เลย
ปุ๊บ
ฮะไม่เสียงหลังวะ อ้อมมานี่แล้วเหรอ
ฮะ
เพื่อนมันมา
เกาะเกาะ เกาะพี่เอด้า เอ็นนะ โอเค
โอ้โหไม่ออกอีก
มา
เดี๋ยวเกือบว่างเปล่าเกือบว่างเปล่า
เอา
เอสิบหกนะ
โอ้โหแล้วมันเจงแจวสเปลเปลวแล้ว
เออพี่
ขอผ่าตัดแป๊บ
เนี่ยนะ เออเรามันดู
พี่ได้พี่เล่นหกพี่ ของพี่นะพี่เล่นหกสองไงถ้าเกิดว่าหกสองมันยิงไอ้เฮียนักสาวแล้วก่อเฮียนักโคตรเวอร์อะ
เฮ้ย
เย้รีเฟกโคตรเท่
ไหนอะ
ตาย
ไหนอะ
มันนั่นอะ
ไหนวะ
ไอ้เฮียนั่งโซฟาเลยสัตว์นั่งอิ่มเอมเลยเฮีย
ว้ายเฮดา
เพดาน
เฮียมีพี่ยังมีเสียงกระโดดอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยมีอีก ว้าย ข้าไม่มีกระสุนแล้วนะ
เพราะว่าเรากลับไปห้องเราไหม
ข้าบ่มี ข้าไม่มีกระสุนคุณฤทธิ์
ออกประตูแล้วออกมาได้ไหม
อ๋อ
โอ้ ดูให้หน่อยเปลี่ยนปืน
มัน
ดู
ไปมันเต้นกับสิ่งเดียวเหรอ
กว่าจะเคลียร์เสร็จหมดทุกตี้เนี่ยนะคะ
นี่มันหลอน
กี่โม
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลำบาก
หลอน
พูดความจริงกี่โม
มากๆนะคะแล้วก็เวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยและทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ
โอ้เออา
เลือกช็อปอะไรได้มากพอนะคะนั่นก็คือแบบว่าออกได้เท่าที่ออกนะคะซึ่งมันก็เร่งรีบด้วยนะคะถ้าเกิดว่า
อ่า หักตังท้ายเลยกู กระเป๋าใหญ่เบิ้ม กี่โมกี่โม
เราตัวหนักเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยออกเดินช้านั่นเองเนาะแล้วก็เราก็เลยเนี่ยเลือกได้เท่าที่เลือกซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะที่เรายิงได้เนี่ยเจ้าคนนี้เนี่ยเขาได้จัดเซตไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลยแบบแค่สับอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็วิ่งออกเลยนั่นเองเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะออกเท่าไหร่เกมนี้
นี่ เฮิบอย่างนี้เฮิบอย่างนี้ ไง ไง แล้วเอาอันนี้ออกแล้วเอาอันนี้ออก แล้วเอาอันนี้ใส่ ไง แล้วกูฉีดยา
ฮะ
โอ้โห
อืม
แม่งเหมือนไม่อยากให้เราไปทำภารกิจว่ะ เราจะวิ่งไหนดี
เออเข้าใจ
วิ่งฝั่งนี้เซฟกว่าไหม
เออยังไม่เกิดเลย ควรเปิด safe ไหมไม่ควรใช่ไหม
ไม่เปิดก็ได้ไม่มีปัญหา พี่นั่งรอมุมบักนะ
เฮ้ยสิงโตว่ะมาเอาไป
มันมามันมา
มาเอาสิงโตก่อน
คนมานะ จริงเหรอ
เร็ว จริง <laughs>
มันจะยิงหัวข้าไหม
นี่ไง เสียงสิงโตคำราม
ว้าย
<laughs>
ข้าอีกแล้วสินะขอบคุณครับสองสัปดาห์ กูลั่นหนึ่งแม็ก ไม่ใช่ลองพอแค่แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว ทำไมภูริดวงดีอะ เดี๋ยวข้าเอาแจกันคืนนี่เป็นไง มั่นใจไง
กูจะคอยดูกูไปดูใกล้ๆเลย
มั่นใจไง เอาแจกันคืนไง
กูจะไปดูใกล้ๆเลย
เอาหนึ่ง เอาแจกันคืน
กูเจอกันใกล้ๆเลย
แจกันแหละ จริง
ใส่คอไป
กูดูแจกันดิ ดูแจกันดิ
แต่การมันจะน่าเบื่อไปไหมใส่คอดีกว่า
เด็กๆกูบาดเกิน คนเลยคนเลยเอาเลย หยิบเลยหยิบเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้น
มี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 เจ็บอยู่ ระเบิดออก
เจ็บมากเอออะไร สู้ได้ไม่ใช่แล้วมือเจาะเนี่ยไอ้สัส
โดนระเบิดอะดิ
ระเบิดข้าไม่เจ็บเลย
เนาะ
เดี๋ยวนะ ห้องยา หลง
มามามาล็อกอยู่
เอ้า
ทางตรงไหนวะ ข้างหน้า
เครื่อง
เฮ้ยไม่ใช่
เครื่องบนเหรอ
อย่าบอกว่า
โหเครื่องบนแน่เลย
ข้างบนดิ โอ้โห แดงเลย
บอส กระสุนนะ มันปาแฟบด้วยเหี้ย
ใช่ดิ ไหนวะ ฮะ หัวแตก
บอสบอส อืมมันไส้แล้วมือ
เออ
ไม่ใช่ว่า
เข้าไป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 
เปิดเปิดประตู
เอาไม่ได้นี่หว่า
เนี่ย
นี่ไงก็ห้องนี้ไงภูริศ
ฮะ
เนี่ยตรงนี้
ไม่ได้
เองไม่ได้เอาขนมมาเปล่า
เอามา
เนี่ยข้าวางไปแล้ว
เอ้า